ถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ๊สวย Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ AMBMAX กันนะคะ มากับเกมคุณฮาโลวีน ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็ขอแนะกันไว้นิดนึงว่าคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะจ๊ะ
Okay.
โอเคค่ะท่านผู้ชมเราก็มาลุยกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับเกมคุณฮาโลวีนนั่นเองนะจ๊ะ ก็มากันในค่าย PG กันอีกแล้วเนาะท่านผู้ชม ไปเราลุยกันต่อดีกว่าสำหรับเกมนี้ ก็ scatter 3ตัวเนาะทุกคนเราถึงจะได้เข้า free game นะจ๊ะ ก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะโดนหรือเปล่า ยังไงดอกนี้ จะโดนไหมอีกหนึ่งตัวค่ะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่โดน น่าเสียดายไม่เป็นไรลุ้นต่อได้ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหัวกะโหลกไป ก็พอได้ทุนไปหมุนต่ออยู่บ้าง ลุยกันต่อ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้เข้า free game หรือเปล่า เกมนี้คือเล่นบ่อยอยู่นะ ก็ได้อยู่นะ นอกเกมก็ปังอยู่ พอได้ทุนไปหมุนต่อเรื่อยๆ ดอกนี้สวยงามรางวัลก้อนโตมา รางวัลเมกา เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ไปลุยกันต่อ ยังไงดอกนี้ ดอกนี้จะเข้าหรือเปล่า โอ้โห ไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว พลาดไปอีกแล้ว ไป อย่าได้ถอย สู้อย่าได้ถอย ไม่เข้าไม่เลิก ไปกันต่อ ยังไงดอกนี้ ดอกนี้ต้องโดนแล้วไหม ต้องโดนแล้วไหม โอ้โห สวยงาม ไปเข้า free game กันไปเลยดีกว่า 3หมุน เอ้ยไม่ใช่ 8หมุน ไม่ใช่3หมุน ถ้า3หมุนมันจะน้อยไปนะ 8หมุนค่ะท่านผู้ชม โอ้ย รางวัลก้อนโตต้องมาแล้วไหม ฟักทองยังมีอยู่หัวเดียวเอง มาเพิ่มอีก1หัว เก็บฟักทองเยอะๆหน่อย โอ้โห มาอยู่2หัวเอง ไม่ให้เพิ่มด้วยนะ ถ้าเราได้วายหัวฟักทองเยอะๆทุกคน มันจะดีนะ มันจะดีกว่านี้ นี่หมุนจะหมดละ เพิ่งได้3หัว เฮ้ย ยังไง โอ้ยไม่มาเพิ่มเลยเนาะ ไปหมุนสุดท้าย จบแล้ว จบแล้วก้อนโตมา โอ้ย มาได้หมุนสุดท้ายแล้วทุกคน อ่ะ รางวัลรวม เดี๋ยวไปต่อดีกว่า เดี๋ยวไปต่อดีกว่าแค่นี้ไม่พอจริงๆโอ้โหดอกนี้ ดอกนี้สวยงามก้อนโตมา ดอกเดียวรู้เรื่องเลยไหมล่ะ ดอกเดียวรู้เรื่องเลยไหมล่ะอือหือ ยาวไปดิรางวัลเมกา เท่าไหร่จ๊ะ โอ้ยสวยงามอยู่ค่ะท่านผู้ชมพอดีกว่าไหม พอเลยดีกว่าเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเนาะถ้าไปต่อนะบานปลายแน่นอนทุกคนได้แค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมAMBMAXกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบาย